เคยคิดไหมครับว่าทำไมแบรนด์บางแบรนด์ถึงอยู่กับเราเหมือนเป็นเพื่อนสนิท ในขณะที่อีกร้อยแบรนด์โผล่มาแล้วก็หายไปเลย อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างแบรนด์ที่เป็นตำนาน กับแบรนด์ที่ถูกลืม มันคงไม่ใช่แค่โลโก้สวยๆ หรือสโลแกนเท่ๆ แน่ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวของการสร้างแบรนด์ที่ว่ากันครับ เอกสารที่เรามีในมือวันนี้มาจากหลักสูตรการสร้างแบรนด์โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งมันให้ภาพรวมที่น่าสนใจมาก ภารกิจของเราก็คือการย่อยเรื่องยากๆนี้ มาดูกันว่าแก่นจริง ๆ ของการสร้างแบรนด์ให้คนรัก และจำได้นานๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และทำไมการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ถึงเปรียบเหมือนกับการสร้างป้อมปราการ ที่ต้องมีทั้งจิตวิญญาณข้างใน แผนการรบที่เฉียบคม แล้วก็กำแพงที่แข็งแกร่งครับ
ใช่เลยค่ะคำว่าป้อมปราการเนี่ยเห็นภาพชัดมาก เพราะมันชี้ให้เห็นหัวใจของการสนทนาวันนี้เลย นั่นคือการสร้างแบรนด์มันมีสองมิติที่ต้องไปคู่กันเสมอ คือศิลป์ที่เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ กับศาสตร์ที่เป็นเรื่องของกลยุทธ์และกฎหมาย ซึ่งเอกสารนี้ชี้ไปที่แนวคิดที่ทรงพลังมาก นั่นคือการสร้างแบรนด์ตามกฎหมายข้อบังคับอย่างสร้างสรรค์ คือฟังดูอาจจะขัดแย้งกันนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือสุดยอดอาวุธเลยค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มสร้างป้อมปราการของเรากันเลยดีกว่า ถ้าจะสร้างให้แข็งแกร่ง เราต้องเริ่มจากข้างในสุดก่อน นั่นก็คือจิตวิญญาณของแบรนด์ ในเอกสารบอกว่ามันมีองค์ประกอบหลักอยู่2อย่างที่ทำงานคู่กัน อย่างแรกคือ แนวคิดการสร้างสรรค์และองค์ประกอบของตราสินค้า ฟังดูวิชาการนิดๆนะครับ มันคืออะไรกันแน่
พูดง่ายๆเลยนะคะ มันคือทุกอย่างที่คนมองเห็น สัมผัสได้ หรือได้ยินเกี่ยวกับแบรนด์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ โลโก้ สีสัน แพคเกจจิ้ง หรือแม้กระทั่งเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ลองนึกถึงเสียงตูดุมของ Netflix หรือสีเขียวของ Starbucks สิคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะ แต่มันถูกออกแบบมาอย่างดีจากแนวคิดการสร้างสรรค์ที่แข็งแรง เพื่อให้มันเป็นเหมือนใบหน้าของแบรนด์ที่คนเห็นแล้วจำได้ทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือส่วนที่เป็นกายภาพ เหมือนเป็นหน้าตา เสื้อผ้าที่ทำให้คนจำเราได้ แต่คนเราไม่ได้มีแค่หน้าตาอย่างเดียวนี่ครับ มันต้องมีนิสัยใจคอด้วย ซึ่งก็น่าจะเชื่อมกับอีกส่วนในเอกสารพอดี นั่นคือบุคลิกภาพของตราสินค้า หรือ brand personality เหมือนเรากำลังสร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ถ้าองค์ประกอบต่างๆ คือใบหน้า บุคลิกภาพก็คือจิตวิญญาณหรือนิสัยใจคอของแบรนด์นั่นเอง มันคือการตอบคำถามว่า ถ้าแบรนด์นี้เป็นคน เขาจะเป็นคนแบบไหน ตลกขบขัน จริงจังน่าเชื่อถือ หรือว่าเป็นสายลุยชอบผจญภัย ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ แบรนด์ที่ทำเรื่องนี้ได้ดีที่สุด มักจะเลือกบุคลิกภาพที่จำกัดตัวเองอย่างจงใจค่ะ
จำกัดตัวเอง ฟังดูแปลกๆนะครับ ปกติแบรนด์น่าจะอยากเป็นทุกอย่างให้ทุกคนใช่ไหมครับ
นั่นคือกับดักเลยค่ะ โวโวยอมทิ้งภาพลักษณ์เรื่องความเร็วหรือความโฉบเฉี่ยว เพื่อเป็นเจ้าของคำว่าความปลอดภัยแต่เพียงผู้เดียว Red Bull ไม่ได้พยายามจะบอกว่าตัวเองดีต่อสุขภาพ แต่เขาเป็นเจ้าของคำว่าความสุดขั้ว ในโลกที่ทุกแบรนด์อยากจะเป็นทุกอย่างให้ทุกคน การเลือกที่จะไม่เป็นอะไรบางอย่าง คือสิ่งที่ทำให้บุคลิกภาพของแบรนด์แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดค่ะ มันทำให้แบรนด์มีมิติทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง และสร้างความผูกพันกับคนที่คลิกกับนิสัยแบบนี้ได้จริง ๆ
โอ้โห อันนี้เป็นมุมที่แบบน่าสนใจมากเลยครับ การจำกัดตัวเองเพื่อที่จะโดดเด่นที่สุดในพื้นที่นั้นๆ พอเรามีทั้งหน้าตาที่น่าจดจำแล้วก็จิตวิญญาณที่มีเสน่ห์แล้ว เป้าหมายสูงสุดของการทำทั้งหมดนี้คืออะไรครับ ในเอกสารสรุปไว้ชัดเจนเป็น 2 อย่าง
ใช่ค่ะ เป้าหมายแรกสุดเลยคือการสร้างการจดจำ นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในตลาดที่แบบแออัดยัดเยียดมาก เปรียบไปแล้วก็เหมือนการทำให้คนที่เราแอบชอบ หันมามองและจำชื่อเราได้ในงานปาร์ตี้ที่มีคนเป็นร้อย มันคือการทำให้แบรนด์ของเราเข้าไปอยู่ใน list ตัวเลือกแรก ๆ ในใจของลูกค้าให้ได้ค่ะ
การสร้างการจดจำนี่เหมือนการได้เดทแรกเลยนะครับ แต่เดทแรกอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องไปต่อให้ถึงขั้นแต่งงานด้วยใช่ไหมครับ
ความภักดีหรือแบรนด์ loyalty เนี่ยแหละค่ะคือการแต่งงาน คือการเปลี่ยนจากความประทับใจแรกพบ ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เมื่อลูกค้าภักดีต่อแบรนด์แล้ว เขาจะไม่ใช่แค่กลับมาซื้อซ้ำแต่จะกลายเป็นกองเชียร์เป็นทนายที่คอยปกป้องแบรนด์เมื่อมีคนวิจารณ์ และเป็นนักการตลาดที่ช่วยบอกต่อให้แบบฟรีๆ ซึ่งนี่คือสินทรัพย์ที่เงินซื้อไม่ได้ และคู่แข่งก็ลอกเลียนแบบได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
การสร้างการจดจำและความภักดีนี่ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แต่ผมสงสัยว่าลำพังแค่มีชื่อเท่ๆ กับบุคลิกดีๆ มันจะพอหรอครับ ในโลกธุรกิจจริง ๆ มันน่าจะมีปัจจัยอื่นที่เราต้องวางแผนอย่างรอบคอบด้วยใช่ไหมครับ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนั่นคือการเปลี่ยนจากจิตวิญญาณมาสู่แผนการรบของป้อมปราการของเราเลย การมีแค่ตัวตนที่ดีมันไม่พอ ต้องมีกลยุทธ์ที่เฉียบคมด้วย ซึ่งปัจจัยแรกและสำคัญที่สุดที่เอกสารเน้นย้ำก็คือ กลยุทธ์การสร้างตราสินค้าค่ะ
เหมือนการกำหนด DNA ของแบรนด์ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ ว่าเราจะเกิดมาเพื่อใคร และจะอยู่ในใจเขาในฐานะอะไร เพราะถ้าตรงนี้ไม่ชัดเจนที่เหลือก็คงหลงทางหมด
ถูกต้องค่ะคำว่า DNA นี่เป๊ะเลย เพราะมันกำหนดทุกอย่างที่จะตามมาจริง ๆ กลยุทธ์คือพิมพ์เขียวที่บอกว่าเราจะวางตำแหน่งตัวเองไว้ตรงไหนในสนามรบนี้ ใครคือศัตรู ใครคือพันธมิตร และเราจะชนะใจคนของเราด้วยคุณค่าอะไร ถ้าไม่มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนมันก็เหมือนการพายเรือในอ่าง สื่อสารสเปะสปะ สิ้นเปลืองงบประมาณไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครจำได้
พอมีพิมพ์เขียวแล้วก็ต้องหาวิธีส่งสารออกไปให้ถึงผู้คน ไม่อย่างนั้นมันก็จะอยู่แค่บนกระดาษในห้องประชุม ซึ่งก็คือปัจจัยต่อมากลยุทธ์การสื่อสารใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ กลยุทธ์การสื่อสารคือการเลือกว่าเราจะตะโกนบอกโลกว่าเราเป็นใคร ผ่านช่องทางไหน และด้วยน้ำเสียงแบบไหน ถ้าบุคลิกแบรนด์ของเราเป็นนักปราชญ์ที่น่าเชื่อถือ การไปเต้นใน TikTok ก็อาจจะดูผิดที่ผิดทางใช่ไหมคะ
ครับ คงจะแปลกพิลึกเลย ก็คงต้องไปเขียนบทความเชิงลึก หรือจะสัมมนาแทน
นั่นแหละค่ะ มันคือการเลือกสนามรบและอาวุธที่เหมาะสมกับตัวตนของเรา เพื่อให้สารที่เราต้องการส่งไปมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือที่สุด
เลยคือการประเมินคุณค่าของตราสินค้าหรือ brand valuation เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าเราสามารถตีมูลค่าของความรู้สึก หรือความภักดีที่คนมีต่อแบรนด์ออกมาเป็นตัวเงินได้จริงๆเหรอครับ มันทำงานยังไงกันแน่
ได้จริง ๆ ค่ะ และนี่คือจุดที่เปลี่ยนเกมเลยสำหรับหลาย ๆ องค์กร มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนนะคะ แต่หลัก ๆ แล้วคือการประเมินว่า ชื่อของแบรนด์นั้นสร้างรายได้ในอนาคตได้เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับสินค้าเดียวกันที่ไม่มีแบรนด์ ข้อมูลนี้มันทรงพลังมากนะ เพราะมันเปลี่ยนบทสนทนาในห้องประชุมไปเลย
เปลี่ยนยังไงครับ
จากเดิมที่ฝ่ายการตลาดไปของบทำแบรนด์เพิ่ม แล้วอาจจะโดนฝ่ายการเงินมองว่าเป็นแค่ค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย มันจะกลายเป็นการพูดคุยเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์แทนค่ะ เราสามารถบอกได้ว่า ถ้าเราลงทุนกับการสร้างแบรนด์ X ล้านบาท คาดว่ามูลค่าของแบรนด์ที่เป็นสินทรัพย์ของบริษัทจะเพิ่มขึ้น Y ล้านบาท มันทำให้แบรนด์ไม่ใช่สิ่งนามธรรมอีกต่อไป แต่เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ในงบดุล ซึ่งสำคัญมากเวลาจะไปควบรวมกิจการหรือขายลิขสิทธิ์ และยังสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนด้วย
โอ้โห พอพูดถึงมูลค่าสินทรัพย์ การลงทุนมันก็หนีไม่พ้นเรื่องกรอบกติกา นี่น่าจะพาเรามาถึงส่วนสุดท้ายของป้อมปราการของเราแล้ว นั่นคือกำแพง ที่คอยปกป้องทุกอย่างที่เราสร้างมา ซึ่งก็คือเรื่องกฎหมายนั่นเอง ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะเอกสารไม่ได้มองว่ากฎหมายเป็นข้อจำกัด แต่กลับบอกว่าเป็นเครื่องมือ แนวคิดตามกฎหมายข้อบังคับอย่างสร้างสรรค์นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ขอบชิดค่ะ รั้วนั้นไม่ได้มีไว้ขังเรา แต่มีไว้เพื่อปกป้องเราจากอันตรายภายนอก และทำให้เราเล่นสนุกในสนามของเราได้อย่างเต็มที่และปลอดภัย
สนามเด็กเล่นที่มีรั้ว เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากครับ แล้วความสำคัญของรั้วหรือกรอบกฎหมายนี้มันมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดคือการคุ้มครองสิทธิ์ค่ะ มันคือการสร้างกำแพงปกป้องสินทรัพย์ทางปัญญาของเรา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายการค้า สิทธิบัตรการออกแบบไม่ให้ใครมาขโมยไปง่าย ๆ ดิฉันเคยเจอกรณีหนึ่ง เป็นสตาร์ทอัพทำซอสพริกที่ชื่อติดหูมาก แต่ดันไปใกล้เคียงกับแบรนด์ใหญ่ สุดท้ายโดนฟ้องให้เปลี่ยนชื่อตอนที่กำลังจะโตพอดี เสียหายหนักมากเลยค่ะ นี่คือบทเรียนราคาแพงของการสร้างแบรนด์โดยที่ไม่ได้ดูกฎหมายเลย มันเหมือนสร้างสมบัติมาทั้งชีวิต แต่ลืมสร้างประตูบ้านล็อกไว้นั่นแหละค่ะ
ฟังแล้วเจ็บแทนเลยครับ นั่นคือการป้องกัน
แล้วมีด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ข้อที่ 2 คือการสร้างความเชื่อมั่น การทำตามกฎหมายอย่างโปร่งใส เช่น กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค มันคือการบอกลูกค้าทางอ้อมว่า เราเป็นคนดีนะ เราทำธุรกิจอย่างมีจรรยาบรรณ คุณวางใจเราได้ ซึ่งความไว้วางใจนี้แหละค่ะ ที่เป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นไม้แห่งความภักดีต่อแบรนด์
และข้อสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน และเป็นส่วนที่สร้างสรรค์ที่สุด
ใช่เลยค่ะ คือการดำเนินงานอย่างยั่งยืน ซึ่งคำว่าสร้างสรรค์ในที่นี้ มันหมายถึงการใช้กฎหมายเป็นฝ่ายรุก ไม่ใช่แค่ฝ่ายรับ
The Way นะครับ ใช้กฎหมายเป็นฝ่ายรุก หมายความว่าการมองหาช่องว่าง ที่ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของในตลาด แล้วรีบเข้าไปจับจองพื้นที่นั้นด้วยเครื่องหมายการค้าเหรอครับ นี่มันเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับมาเป็นฝ่ายรุกเต็มตัวเลยนี่ครับ
ถูกต้อง มันคือการมองแผนที่ทางกฎหมาย แล้วหาว่าตรงไหนคือที่ดินที่ยังว่างอยู่ ที่เราสามารถเข้าไปปักธงและสร้างอาณาจักรของเราได้ โดยที่ไม่มีใครมาไล่ที่เราได้ในอนาคต หรือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่สวย แต่มีเอกลักษณ์พอที่จะจดสิทธิบัตรป้องกันคนอื่นทำตามได้เป็น 10 10 ปี นี่แหละค่ะ คือการใช้กรอบของกฎหมายมาเป็นสนามให้ความคิดสร้างสรรค์ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และปลอดภัยที่สุด
สุดยอดเลยครับ ถ้าอย่างนั้นสรุปการสร้างป้อมปราการแบรนด์ของเราในวันนี้ก็คือ เราเริ่มต้นจากจิตวิญญาณข้างใน คือการสร้างตัวตนและบุคลิกภาพให้มีชีวิตชีวา จากนั้นก็วางแผนการรบด้วยกลยุทธ์ต่างๆ ทั้งการสร้างแบรนด์ การสื่อสารและการประเมินมูลค่า และสุดท้ายคือการสร้างกำแพงที่แข็งแกร่ง ด้วยการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่กำแพงขวางกั้น
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะ การสร้างแบรนด์ที่ทรงพลังเป็นกระบวนการที่ต้องมองแบบองค์รวม มันคือการผสมผสานระหว่างศิลป์ คือความคิดสร้างสรรค์และบุคลิกภาพ กับศาสตร์ คือกลยุทธ์ การประเมินมูลค่า และการปฏิบัติตามกฎหมาย แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดคือแบรนด์ที่สามารถบูรณาการสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว
มีข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเอกสารที่เราคุยกันวันนี้ มาจากหลักสูตรการเรียนการสอน ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ทักษะในการเดินเกมทั้งในเชิงสร้างสรรค์ และเชิงกฎหมายของการสร้างแบรนด์ ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นความสามารถหลักที่จำเป็นสำหรับคนทำธุรกิจ หรือสร้างอะไรก็ตามในยุคนี้
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายเป็นคำถามที่น่าขบคิดสำหรับทุกคนที่กำลังสร้างอะไรใหม่ ๆ อยู่เหมือนกันนะคะว่า แทนที่เราจะเริ่มต้นด้วยคำถามว่า เราจะสร้างสรรค์อะไรที่เจ๋งๆ ได้บ้าง บางทีคำถามแรกที่ทรงพลังกว่าในยุคนี้อาจจะเป็น เราจะสร้างพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งสามารถปกป้องมันได้ตามกฎหมายได้อย่างไร การคิดถึงกำแพงป้องกันตั้งแต่วันแรกที่เริ่มออกแบบจิตวิญญาณ มันจะเปลี่ยนกระบวนการสร้างสรรค์ของเราไปได้ขนาดไหน